ค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสดที่น่าสนใจกันต่อในข่าวภาคเหนือค่ะ
พูดถึงเรื่องของความอร่อยที่มาพร้อมกับสายฝนนอกจากจะมีผักต่างๆแล้วหนึ่งในนั้นก็คือเห็ดนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ต้องระมัดระวังคุณผู้ชมสำหรับเห็ดป่าที่บางทีอาจจะไม่รู้จักหรือว่ามันใกล้เคียงกับเห็ดที่เราเคยรับประทานกันตอนนี้จังหวัดน่านออกมาเตือนแล้วนะครับในการรับประทานเห็ดที่เกิดขึ้นในช่วงของปลายฝนต้นหนาวครับอาจจะเป็นเห็ดมีพิษหากไม่รู้จักนี่นะครับไม่ควรจะเสี่ยงนำมาประกอบอาหารครับ
ค่ะ
ทีมสอบสวนโรคโรงพยาบาลน่านพบผู้ป่วย 4 ราย เป็นชาย 1 ราย เป็นหญิง 3 รายครับ อายุระหว่าง 34-56 ปี เข้ารับการรักษาที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลน่าน เมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา หลังจากทั้ง 4 คนครับรับประทานอาหารเห็ดพิษนะครับ โดยพบว่าได้รับประทานนำเห็ดไปผัดนะครับในช่วงเวลาของเที่ยงวันดังกล่าว หลังจากรับประทานเสร็จแล้วผ่านไปประมาณ 1-2 ชั่วโมง ทั้ง 4 รายมีอาการเหมือนกันครับคืออาเจียน แล้วก็ถ่ายเหลวนะครับซึ่งเห็ดที่นำมารับประทานนั้นเป็นเห็ดที่ขึ้นเองบริเวณพื้นดินใกล้กับที่พักนั่นเองครับ
ค่ะโดยผู้เก็บค่ะนำมาประกอบอาหารไม่ทราบนะคะว่าเป็นเห็ดอะไรค่ะเห็นลักษณะมันสวยดีนะคะนึกว่ารับประทานได้จึงนำมาประกอบอาหารเบื้องต้นค่ะคาดว่าน่าจะเป็นเห็ดกระโด่งตีนต่ำซึ่งเป็นเห็ดพิษนะคะเห็ดชนิดนี้ที่ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะไม่มีอาการรุนแรงแต่อย่างใดค่ะ
ด้านนายแพทย์พงเทพวงศ์วชระไพบูลย์เป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านฝ่ายปฐมภูมิได้เตือนประชาชนให้ทราบถึงอันตรายโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวจะมีเห็ดออกมาจากพื้นดินเป็นจำนวนมากโดยเห็ดพิษที่อันตรายอาจจะไม่ใช่เห็ดป่าอย่างเดียวนะครับแต่เห็ดที่พบตามบ้านเรือนหรือสถานที่ต่างๆก็ต้องระมัดระวังไม่ควรจะรับประทานเห็ดที่ไม่รู้จักหรือเก็บเองโดยผู้ที่ไม่มีความรู้ซึ่งตอนนี้ผู้ป่วยอาการดีขึ้นทั้งหมดแล้วเนื่องจากว่าเห็ดพิษชนิดนี้ไม่รุนแรงให้กลับบ้านจำนวน3รายยังเหลืออีก1รายยังดีนะครับว่าเห็ดชนิดนี้พิษนั้นไม่ทำลายตับดังนั้นอาการอาจจะไม่รุนแรงเหมือนกับเห็ดโม่งโก้งตีนตันซึ่งพิษนั้นทำลายตับและไตอย่างรุนแรงเลยล่ะครับ
โอ้โหเห็นเป็นเห็ดเล็กๆแบบนี้นะคะแต่ว่าพิษนั่นร้ายเหลือเกินนะคะโอ้โหน่ากลัว
ครับ ยังโชคดีว่าไม่เป็นอะไรมากตอนนี้ก็กลับบ้านไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ